บอกอะไร สวัสดี สวัสดีค่ะก็มากินลูกอมฟังเพลงกันนะคะ คือเพื่อนไหนฟ้าพูดกัน เพื่อนพี่ใบบุญให้นะคือแบบเพื่อนรักเลย
เพิ่งจะถ่ายไปไม่ใช่เหรอ
เพื่อนใบบุญน่ะ เพื่อนรักเลยคือชื่อว่าเอวานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ผลลัพธ์ลูกค้า
เด็กก้องเลย
โอ้ยจะมาแตะกล้องได้ไง
มาแกะกันเลย ฟังอย่าทำเสียงแบบนี้สิ หูฟัง
อะไรอ่ะ
ฟังหูฟัง หูฟัง
หูฟังอะไรเป็นอย่างนี้
เรารู้ค่ะ นี่นะคะเราต้องทำตามอันนี้นะคะ คือถ้าเราแกะออกมาแล้วเจอลูกอมโอ้โหกลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะแม่
คืออะไรอ่ะ
กิน ได้กลิ่นไหม
เป็นเชฟ
เหม็นชัดๆเหม็นชัดๆ
ไหนมันก็ไม่เห็นมีหูฟังอะไรที่น้องมัน
นี่ไงหูฟัง
ไม่ใช่
ใช่
คือมันแค่เสียบเข้ารูหูแค่นั้นน่ะเหรอ
ใช่ อะไรอ่ะ
ฮะ อืมเดี๋ยวค่อยนั่น
แบบนี้ ใช่แบบนี้
แล้วมันจะเป็นยังไง ไหนมาให้แม่ยืมดิบุญ ไหนดูดิ ลูกอมฟังเพลงไหนมาแม่ยืมดิ
เอวาหลอกหนูชัด
ไหนอะมันไม่เห็นมีเลย อ๋อ มันไอ้นี่ ลูกอมมันต้องให้มันน้อยกว่านี้ก่อนอันนี้มันยังเยอะอยู่มันเลยยังไม่ค่อยได้ยินเสียงไง
อ่า
อืมอ่ะเก็บใส่ไว้ในนี้ก่อนมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อเหมือนเขาแบบว่าต้องอุดหูไงคือเขาถ้าเกิดว่าเขาอุดหูแล้วมันจะได้ยินเสียงเพลงชัดขึ้น อ้าหลอกเด็กชัดๆ <laughs> เอามาใส่นี่เอาเก็บก่อนต้องอมลูกอมให้มันหมดก่อนอ่ะ อ่ะใส่ใส่
หลอกดี หลอกหนูว่า รสแบบ หนูว่ารสของผู้ชายมันไม่ค่อยอร่อยหนูว่าของผู้หญิงน่าจะอร่อยกว่า
ร้านนี้อร่อยไหมล่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ชาแปลกๆ
รสชาติแปลกๆเลยเหรอเฮ้ยอย่าไปอมด้วยกันไม่ได้ เขาเหม็นขี้ฟันตัวเองทำไง อร่อยไหมเป็นรสชาติเป็นยังไง
เอวา ไหนเสียงเพลงมันไม่เห็นจะมีเลย
ลูกอมมันยังหนาอยู่มันเลยยังไม่มีอ่ะ
เอวาเข้ามาดูในช่องใบบุญด้วยนะวันหลังอะเอาสีชมพูมาให้ด้วย
โอ้ยไปสั่งเขาได้ยังไง ขอบใจเพื่อนหรือยังเพื่อนเอามาให้
ขอบคุณค่ะ หน้าสองหน้าก็จะเป็นแบบ
ไหน เอาหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจเราต้องกินลูกอมแบบให้หมดก่อนแล้วเสียงมันจะดังอันนี้เสียงมันยังไม่ดังใช่ไหม
ใช่ค่ะ กดสั่งตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามช่องใบบุญกีทีวีนะคะบ๊ายบายป้อมสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้อันนั้นตัวจิ๊ดๆเหรอคะ
บ๊ายบาย